ครับผมก็ เรามาถึงนะครับ หมาย สาวเมินนะครับ เป็นทางผ่านระหว่างหมู่บ้านนะครับ ใครๆมาก็ตีนะฮะ น้องบอกว่าปลาเยอะนะครับ แต่มันไม่กัดนะฮะมันไล่อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวจะเอาใบพัดนะครับ ผมนะฮะใบพัดอ่าพิการนะตีนะฮะ มาดูกันว่า มันจะเร้าปลาได้แค่ไหนนะครับทำให้ปลาอยากกัดได้แค่ไหนนะฮะ เดี๋ยวลงไปตีข้างล่างครับผมนะตรงทางนู้นนะครับ ก็ลงมาแล้วนะครับ ผมนี่ก็เป็นหมายสาวเมินครับ เป็นเวลาสายนะครับแปดโมงกว่านะครับ ก็น้องๆบอกว่าตีแล้วมันไม่กัดนะครับ มันไล่อย่างเดียวนะครับ ไล่กบยางนะฮะก็จะเอาใบพัดนะฮะพิการนะครับ ผมนะฮะเนี่ยแบบนี้นะครับ ใบพัดพิการแขนข้างหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันยังอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นตัวส่งน้ำนะฮะมันจะสับเหมือนกบกระโดดนะครับเดี๋ยวตีชมฟังเสียงก่อนนะครับ จะสับน้ำแรงมากเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะตีจี้เป็นจุดกันครับแล้วค่อยตีเรียกในลายเดียวนะครับผมนะให้ปลามันเจ็บหูแล้วมันกัดนะครับผมนะฮะเราก็จะตีสาดไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันเกิดความรำคาญนะครับ ปลาก็จะเข้ามาได้ไวนะเหมือนเหมือนเป็นการกระตุ้นให้เขารู้ว่ามีเหยื่อหล่นนะครับทุกทิศทุกทางนะฮะแล้วเราตีเรียกในลายเดียวนะครับตีจี้จี้จี้เสร็จแล้ว ดึงเป็นลายเดียวนะครับปลาก็จะเข้ามานะครับ เทคนิคก่อความรำคาญนะครับ หนูกัดปากแล้วนะกรุบแล้วนะครับ ปลาเริ่มเข้าแล้วครับปลาเริ่มเข้าแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ
وبعد شمس بطبطي الباب تحكي تحكي هوا بنادي شفني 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 على غلاك
เรียบร้อยครับอยู่ครับ อยู่ครับใบพัดพิการ เรียบร้อยครับ ครับใบพัดพิการ เรียบร้อยตัวที่สองครับโอ้โหอยู่โดด มุดครับ ขึ้นมาโอ้โหตัวที่สองนะครับใบพัดพิการนะครับ
اللي بشرها إلى
เรียบร้อยตัวที่สองครับโอ้โหอยู่โดด มุดครับ ขึ้นมา
يا مر مشينا على هدى ولف علينا طيل الهم، يا مر مشينا على هدى ولف علينا طيل الهم، ونجر المروح للهوى المجروح، زهدني انت بحكيني. يا ما سوا في يوم نسيني، لب الهوى أنت ولعيني، لب اللي بشرها إلى ساكي نسيني. الأنأنات الفيوشو حكيبي والموا حكيبي الهم، الأنأنات الفيوشو حكيبي والموا حكيبي
เรียบร้อยตัวที่สามครับขึ้นมาเฮ้ย
صي
ตัวที่สามนะครับ
يا صي ساعة ليلي ترازيني.
เรียบร้อยตัวที่สามครับขึ้นมาเฮ้ย ตัวที่สามนะครับ
الهوى أنت ولعيني، اللي بشرها إلساكي نسيني. يا مر مشينا على هدى ولف علينا طيل الهم، يا مر مشينا على هدى ولف علينا طيل الهم، ونجر المروح للهوى المجروح، زهدني انتو بحكيني. يا ما سوا في يوم نسيني لب الهوى الدوليني لب اللي مشرح إنساكي.
เรียบร้อยตัวที่สี่ครับโอ้ใหญ่ใหญ่ ขึ้นมาโอ้โหตัวที่สี่นะฮะ โอ้ใบ เรียบร้อยตัวที่สี่ครับใหญ่ใหญ่ ขึ้นมา โอ้โหตัวที่สี่นะฮะ เรียบร้อยตัวที่ห้าโอ้โหหลุด เรียบร้อยตัวที่ห้าโอ้โหหลุด
نحن جينا جينا بدوينا، دلونا لعندك وصفينا. نحن جينا جينا بدوينا، دلونا لعندك وصفينا. بدي منك حبي تجمع قلبي وقلبي وتدور قلبي على مسألي. أنا بدي منك حبي تجمع قلبي وتدور قلبي عنده مسألي. أميري أميري عشي يا صيدلي، أميري أميري عشي يا صيدلي.
เรียบร้อยแล้วตัวที่หก อยู่ ตัวที่หกโอ้โห ตัวที่หกนะครับโอ้ย เรียบร้อยแล้วตัวที่หก อยู่ ตัวที่หกโอ้โห
اللي شافونا ما عرفونا، خيانة عم تمرق فكرونا. اللي شافونا ما عرفونا، خيانة عم تمرق فكرونا. ساعدنا سعدنا جمالنا ولا شرفنا، يكفي شو وقفنا شاملنا قليل. أنا ساعدنا سعدنا جمالنا ولا شرفنا،
ครับ ต้องกลับแล้วนะครับ
يكفي شو وقفنا شاملنا قليل.
ดูเมฆนะครับดำปึ๊ดเลยนะครับ บิดอย่างเดียวครับโอ้โห
يا صياد.
นะฮะ แถวนี้ฟ้าลงแรงนะครับฟ้าจะลงแรงมากเลยนะครับก็ต้องกลับแล้วนะครับเดี๋ยวเย็นจะมาตีดูใหม่นะครับกับหมายหมาเมินนะครับไอ้สาวเมินนะครับ